ในโลกของมนุษย์นี้ไม่มีอะไรน่ากลัวไปกว่าการขาดคุณธรรม
สวมกรอราชัน
กินอะไรนะ กินไว้เนี่ย
เก้าตื่นได้แล้วไม่ไปโรงเรียนเหรอ
เดี๋ยวค่อยไป ขอนอนต่ออีกห้านาที
ตื่น
จะนอน
เฮ้ยตื่น
ขอนอนก่อน
เฮ้ยไม่ตื่นใช่ไหมงั้นเจอนี่พลังแห่งวินัย
ไปเลยนะครับแม่
อย่าลืมเอาเงินไปออมที่ธนาคารด้วยนะ
จะว่าไปวันนี้มีสกินใหม่เข้ามานี่หว่า เติมเกมสักนิดสักหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
จ้าเอ๋จะไปไหนจ้าพ่อหนุ่ม
ไปเติมเกม
อ้าวแม่นายบอกให้เอาเงินไปออมที่ธนาคารโรงเรียนไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวค่อยออม
ไม่ได้
ได้
ไม่ได้
ได้
เอายิ้มหน่อยก็ไม่ได้
ของมันต้องมี สกินใหม่อุตส่าห์เข้าวันนี้
เจ้าเป็นคนที่ไม่จักออมจริงๆนะงั้นเราไปอาศัยความพอเพียงย่า
มาทำอะไรดีคะ
มาฝากเงินครับ
โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะนักเรียนนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมีการสอบกันนะคะ แน่นอนค่ะว่าข้อสอบอย่างที่อาจารย์เคยบอกเนาะว่าเป็นข้อเขียนถ้าใครที่จะติดนะคะ อาจารย์ขออนุญาตการกระบาดของข้อสอบ
แย่ละ วันนี้มีสอบด้วยเหรอ ไม่อ่านหนังสือมาด้วยสิ เฮ้ย รอเพื่อนข้างๆหน่อยดีกว่า สักข้อสองข้อคงไม่เป็นไรหรอกมั้ง
นายทำอะไร
เอ่อ ลอกข้อสอบ
ไม่ได้ข้อสอบได้ทำตัวเอง
มันยากจะตาย
ไม่ได้สักนิดสักหน่อยก็ไม่ได้
แค่ข้อสองข้อเอง
หน่อยนายจะบอกนี่ไม่รู้จักจำสักทีรับนี่เราแสงความสุจริต
คนแก่เหรอ เดี๋ยวก็มีคนมาช่วยเองแหละ
นี่ จะไปช่วยเขาหน่อยเหรอเขาดูน่าสงสารมากเลยนะ อ่าเงียบทำเมินได้เล่นดิ งั้นเจอดิเราแต่จิตอาสา
เฮ้ออีกแล้วเหรอ
ขอบใจจ้ะ
อ๋อไม่เป็นไรครับ
วันหลังคงไม่มีอีกแล้วนะถ้ามีอีกแล้วก็ต้องใช้ไม้แข็งแล้วล่ะ
กลับแล้วเหรอคะเป็นไงบ้างลูก
ครับ
เรียนเป็นไง
ดี
ร้อนไหม
ลอง
รีบขึ้นไปเปลี่ยนเสื้อผ้าลงมาช่วยแม่ลูก
ไม่ขอเล่นเกมก่อน
เนาะ
แม่แม่แม่ผมช่วยเองครับ แม่แม่ผมช่วยเองครับ
ว้าว
วินัย พอเพียง สุจริต จิตอาสา กตัญญู รวมกันเป็นคุณธรรมห้าประการ พระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่สิบ มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีคุณธรรม หนึ่ง รู้จักแยกแยะสิ่งที่ผิดชอบชั่วดี สอง ปฏิบัติแต่สิ่งที่ชอบ สิ่งที่ดีงาม สาม ปฏิเสธสิ่งที่ผิด สิ่งที่ชั่ว สี่ ช่วยกันสร้างคนดีให้แก่บ้านเมือง ขอขอบคุณครับ